สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมณัฐพงษ์บุญเลี้ยงนะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ครับ เปิดสัปดาห์แรกของวันจันทร์นะครับคุณผู้ฟังเราก็มีข่าวสารแล้วก็เรื่องราวต่างๆมาอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านฟังอีกเช่นเคยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่ารัฐบาลปลื้มประชาชนให้ความสนใจลงทะเบียนรับสิทธิคนละครึ่ง พลัส อย่างล้นหลามเพียงสองชั่วโมงแรกข้อมูลจากธนาคารกรุงไทยระบุนะครับว่าประชาชนลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสำเร็จแล้วกว่า สิบสาม ล้านสิทธิ์จากจำนวนสิทธิ์ทั้งหมด ยี่สิบ ล้านสิทธิ์นายสิริพงษ์นะครับยังกล่าวว่าวิธีการลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเปิดให้ลงทะเบียนแล้วตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้สำหรับวิธีและหน้าจอจะแจ้งผลการลงทะเบียนมีดังนี้นะครับขั้นตอนแรกนะครับคุณผู้ฟังเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับจากนั้นขั้นตอนที่สองกดรูปโครงการคนละครึ่ง พลัส หน้าแรกเป๋าตังนะครับหรือหน้าหลัก G Wallet จากนั้นขั้นตอนที่สามนะครับอ่านรายละเอียดเงื่อนไขของโครงการจากนั้นกดปุ่มลงทะเบียนครับสำหรับคุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยมีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนมีบัตรประชาชนนะครับไม่เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามฐานข้อมูลของกระทรวงการคลังณวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในโครงการของรัฐได้แก่ หนึ่ง โครงการคนละครึ่ง สอง โครงการคนละครึ่งระยะที่สอง สาม โครงการคนละครึ่งระยะที่สาม สี่ โครงการคนละครึ่งระยะที่สี่ ห้า โครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า ทั้งนี้ครับท่านยังเน้นย้ำนะครับว่ากรณีประชาชนที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสห้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อลงทะเบียนแล้วระบบขึ้นแจ้งว่ากำลังรอผลการลงทะเบียนระบบจะแจ้งผลการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือ เอส เอ็ม เอส ภายใน สาม วัน ขอให้ประชาชนนะครับอย่าเป็นกังวลโดยรัฐบาลได้มีการจองสิทธิ์ไว้ให้ท่านแล้วในระบบนะครับและขอให้รอผลการแจ้งในระยะเวลา สาม วันโดยไม่ต้องลงทะเบียนซ้ำทั้งนี้ในส่วนของผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสห้ามาแล้วนะครับเมื่อลงทะเบียนสำเร็จแล้วระบบจะแจ้งว่าคุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง พลัส สำหรับผู้ที่ยื่นภาษีจำนวน สองพันสี่ร้อย บาทหรือคุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง พลัส แล้วจำนวน สองพัน บาทในกรณีที่ไม่เป็นผู้เสียภาษีครับและเมื่อเวลา เก้านาฬิกานะครับที่ทำเนียบรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้สัมภาษณ์ถึงการเปิดลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง พลัส ในวันแรกนะครับว่าทุกอย่างน่าจะดีน่าจะโอเคเพราะว่ายังไม่ได้รับรายงานว่ามีปัญหาอะไรนะครับและเมื่อถามถึงกรณีที่มีประชาชนลงทะเบียนจำนวนมากนายอนุทินกล่าวนะครับว่า เราอยากเห็นประชาชนมาลงทะเบียนจำนวนมาก เพราะเป็นโครงการที่ดี เป็นประโยชน์กับประชาชน และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งระยะเวลา สอง เดือนนี้ ประชาชนสามารถซื้อของ สองร้อย บาท โดยจ่ายเพียง หนึ่งร้อย บาท จึงอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านให้มาเร่งลงทะเบียน ซึ่งมีเวลา หนึ่ง สัปดาห์ และเมื่อถามว่าหากผลตอบรับการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ จะมีการขยายระยะเวลาโครงการหรือไม่นะครับท่านกล่าวว่าขอดำเนินการเฟสแรกให้เรียบร้อยก่อน เชื่อว่าน่าจะได้รับผลตอบรับที่ดี เพราะว่าอยู่ในช่วงเทศกาลสิ้นปี โดยนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสนะครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เตรียมเฟสสองไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน และพร้อมยืนยันว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ของประชาชน เราพร้อมทำหมดครับ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับ นางสาวลลิตาเพลิดวิวัฒนานะครับ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ เปิดเผยว่านายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ มีความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ และได้กำชับไปยังทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดูแลค่าครองชีพอย่างเข้มงวด พร้อมทั้งขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการร้านค้าทั่วประเทศนะครับ ในการรักษามาตรฐานสินค้าและราคาที่เป็นธรรมทั้งนี้ครับท่านยังกล่าวว่ารัฐบาลมุ่งมั่นที่จะทำให้ประชาชนสามารถเข้าร่วมเทศกาลแห่งการทำบุญนี้ได้อย่างมีความสุข โดยมีมาตรการเชิงรุกที่สำคัญตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ โดยนางสุภจีสุธรรมพันธ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เตรียมมาตรการดูแลค่าครองชีพอย่างเต็มที่ควบคู่ไปกับการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเทศกาลกินเจ โดยได้ผนึกกำลังครั้งใหญ่กับภาคีเครือข่ายพันธมิตรถึง เก้าสิบเจ็ด ราย เพื่อจัดงานมหกรรมสินค้าลดราคา เทศกาลกินเจอิ่มบุญราคาประหยัด โดยกิจกรรมนี้ครับจะนำสินค้าและวัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบเจคุณภาพนะครับกว่า สองพันสี่ร้อย รายการ มาลดราคาสูงสุดกว่า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตลอด เก้า วันของเทศกาล โดยคาดการณ์ว่าจะช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท และยังช่วยสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจกว่า สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งถือเป็นกลไกสำคัญในการดูแลประชาชน และขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภาวะปัจจุบันครับ ทั้งนี้ครับนางสาวลลิดาดังกล่าวนะครับว่าความเด็ดขาดของมาตรการคุ้มครองผู้บริโภคสำหรับประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการซื้อสินค้าและบริการ หรือพบเห็นพฤติกรรมที่เอาเปรียบผู้บริโภค สามารถร้องเรียนได้นะครับที่สายด่วนกรมการค้าภายใน หนึ่งห้าหกเก้า สำนักพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศ หากพบการกระทำความผิดจะดำเนินการกฎหมายอย่างเด็ดขาด โดยมีบทลงโทษที่รุนแรง กรณีที่ไม่ปิดป้ายแสดงราคา โทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท กรณีจำหน่ายราคาสูงเกินสมควร กักตุนสินค้า และกรณีปฏิเสธการจำหน่าย โทษจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ในส่วนของมาตรการที่เข้มข้นเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาล ในการดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนในทุกมิติอย่างทั่วถึง ทางด้านเศรษฐกิจ กฎหมาย และสุขภาพ เพื่อให้เทศกาลกินเจเป็นช่วงเวลาแห่งการทำบุญ และสร้างสุขอย่างแท้จริง ทางนี้ครับท่านรองโฆษกยังกล่าวทิ้งท้ายนะครับแสดงความห่วงใยด้านสุขภาพโดยเฉพาะในช่วงเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอย่างกระทันหันซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายได้จึงขอให้ประชาชนนะครับใส่ใจดูแลตนเองเลือกเมนูสุขภาพควรเน้นอาหารที่มีความหลากหลายทางโภชนาการและให้สารอาหารครบถ้วนครับ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี ได้มีการตรวจสอบพบข่าวปลอมรายสัปดาห์นะครับที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมออนไลน์ซึ่งประชาชนให้ความสนใจสูงสุดอันดับหนึ่งคือเรื่องฮั่วเซ่งเฮงนะครับเปิดหุ้นสามัญทองคำในเซ็ตห้าสิบผ่านเพจ เอช จี เอฟ Gold Currency Swap นะครับรองลงมาคือทำใบขับขี่ออนไลน์ถูกต้องตามกฎหมายไม่ต้องสอบเองได้ที่เพจรับทำใบขับขี่ออนไลน์ทั่วไทยเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อข่าวปลอมหวั่นสร้างความเสียหายทั้งข้อมูลส่วนบุคคลทรัพย์สินและอาจส่งผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้างนะครับขอให้เลือกชื่อแชร์ในข้อมูลที่เป็นประโยชน์นางสาวสุชาดาซางแทนทรัพย์นะครับโฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี กล่าวถึงผลการมอนิเตอร์และการรับแจ้งข่าวปลอมของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นไปตามนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงและภัยสังคมนะครับของนายชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับที่ต้องการให้มีการบูรณาการข้อมูลของหน่วยงานเพื่อเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจด้านการใช้งานเทคโนโลยีดิจิทัลให้กับประชาชนโดยยกระดับความสำคัญเรื่องการสร้างความตระหนักรู้เท่าทันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีข่าวปลอมและข้อมูลบิดเบือนทั้งนี้ครับในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบหก ตุลาคมนี้ครับหากข้อความที่เข้ามาเนี่ยจะมีประมาณหนึ่งล้านกว่าข้อความนะครับโดยมีข้อความที่ต้องดำเนินการตรวจสอบทั้งสิ้น หนึ่งพันยี่สิบแปด ข้อความ สำหรับช่องทางที่มีการพบเบาะแสมากที่สุดคือข้อความที่มาจาก Social Listening นะครับจำนวน หนึ่งพันสิบ ข้อความตามมาด้วยการแจ้งความเบาะแสผ่าน ไลน์ Official จำนวน สิบแปด ข้อความรวมเรื่องที่ต้องดำเนินการตรวจสอบทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบสอง เรื่องนะครับจากการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับผลการตรวจสอบกลับมาแล้ว เก้าสิบสอง เรื่องโดยในจำนวนนี้เป็นข่าวปลอมเกี่ยวกับอาชญากรรมออนไลน์ที่ได้รับความสนใจจากประชาชนมากที่สุด สิบ อันดับแรกนะครับได้แก่อันดับที่หนึ่งเรื่องฮั่วเซ่งเฮงนะครับเปิดหุ้นสามัญทองคำใน เซ็ต ห้าสิบ ผ่านเพจ เอช จี เอฟ Gold Currency Swap นะครับอันดับสองคือเรื่องใบขับขี่ออนไลน์ถูกกฎหมายไม่ต้องสอบเองได้ที่เพจรับทำใบขับขี่ออนไลน์ทั่วไทยอันดับสามครับคือเรื่อง Facebook โสภิดาตัวแทนรับทำใบขับขี่ออนไลน์ถูกกฎหมายไม่ต้องสอบเองอันดับที่สี่นะครับเรื่องปปงครับเปิดให้ผู้เสียหายแจ้งความจากแก๊ง call center ลงทะเบียนขอรับเงินคืนผ่านบัญชี TikTok Breaking News หนึ่งครับอันดับที่ห้านะครับจะเป็นเรื่องผู้ถูกชักชวนลงทุนที่รับรองโดยกลต.แนะนำการลงทุนผ่าน ไลน์ อันดับหกครับจะเป็นเรื่องการรับสมัครคนไปทำงานสวนองุ่นที่ออสเตรเลียถูกกฎหมายนะครับโดยสมัครผ่าน Facebook Australian Agency แปด สิบเก้า อันดับที่ เจ็ด ครับจะเป็นเรื่องการเปิดขายกองทุนทองคำใน เซ็ต ห้าสิบ ผ่านเพจ Daily Recap Gold Future ครับ อันดับที่ แปด นะครับ ปปง เปิดให้ผู้เสียหายลงทะเบียนขอรับเงินคืน ผ่านบัญชี TikTok Police Cyber หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ อันดับที่ เก้า จะเป็นเรื่องของ โอ อาร์ ชวนลงทุนหุ้น ร่วมเป็นเจ้าของธุรกิจ คาเฟ่อเมซอน นะครับ ผ่านเพจ Investing for the Future เอ เอ็ม แซด นะครับ และอันดับที่ สิบ ครับ จะเป็นเรื่องเพจบ้านสร้างงาน โดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เปิดรับสมัครงานแพ็คของที่บ้าน เมื่อพิจารณาจากข่าวปลอมที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมออนไลน์นะครับ ที่ประชาชนให้ความสนใจมากที่สุดจาก สิบ อันดับข้างต้นที่ผมได้กล่าวไป พบว่าเป็นข่าวที่เกี่ยวกับการชักชวนลงทุนหุ้นในหน่วยงานหรือองค์กรที่น่าเชื่อถือ การให้บริการของหน่วยงานรัฐ โดยเฉพาะการคืนเงินจากมิจฉาชีพให้กับผู้เสียหายที่ถูกหลอกลวง ซึ่งมีผลกระทบต่อตัวบุคคลที่เชื่อ และบุคคลที่ส่งต่อกันเป็นจำนวนมากนะครับ ทำให้ประชาชนอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ อีกทั้งยังสร้างความเสียหายทั้งทรัพย์สินและข้อมูลส่วนบุคคลได้ครับ สำหรับอันดับหนึ่งในเรื่องของฮั่วเซ่งเฮงนะคุณผู้ฟัง เปิดหุ้นสามัญทองคำในเซ็ตห้าสิบเนี่ย จากกระทรวง ดี อี ได้ประสานความร่วมมือกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ตรวจสอบพบว่าเป็นข้อมูลเท็จนะครับ โดยขอชี้แจงว่าเพจ Facebook เอช จี เอฟ Gold Currency Swap เนี่ยจัดขึ้นโดยมิจฉาชีพนะครับ และมีการแอบอ้างใช้ชื่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ผ่านช่องทาง Facebook เพื่อให้ดูน่าเชื่อถือ และชักชวนให้ประชาชนเนี่ยมาลงทุนนะครับ ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่มิจฉาชีพใช้หลอกลวงประชาชน จึงขอเตือนให้ประชาชนเนี่ยระมัดระวังด้วยนะครับ และอย่าหลงเชื่อการชักชวนในลักษณะดังกล่าว หรือหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Set Contact Center นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 ครับ นอกจากนี้ครับกระทรวง ดี อี นะครับยังขอเตือนประชาชนว่าการให้ข้อมูลและติดตั้งแอปพลิเคชันใดๆที่ไม่ได้มาจากช่องทางอย่างเป็นทางการ อาจจะมีความเสี่ยงต่อการถูกขโมยข้อมูลหรือเงินในบัญชีธนาคารได้นะครับ อย่างไรก็ตามครับกระทรวง ดี อี มีความห่วงใยประชาชนในเรื่องของความตระหนักรู้การเท่าทันข่าวปลอมที่ถูกแพร่กระจายบนสื่อออนไลน์โซเชียลนะครับ ซึ่งหากขาดความรู้เนี่ยจะส่งต่อข้อมูลข่าวปลอมทำให้เกิดการหลงเชื่อได้ อาจจะสร้างความเข้าใจผิดที่คลาดเคลื่อน สร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินหรือข้อมูลส่วนบุคคล และอาจส่งผลกระทบต่อประชาชนในสังคมเป็นกว้างด้วยนะครับ ดังนั้นจึงขอให้ทุกคนเนี่ยตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนที่จะแชร์หรือสืบข่าวใดๆครับหรือหากประชาชนพบข่าวน่าสงสัยหรือข้อมูลที่บิดเบือนนะครับ สามารถแจ้งเบาะแสหรือว่าตรวจสอบข่าวปลอมได้ที่สายด่วน หนึ่ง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  ต่อ แปดสิบเจ็ด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ มาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายนะครับ นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีนะครับ ได้ให้สัมภาษณ์ถึงการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับว่า รัฐบาลดำเนินการปราบปรามสแกมเมอร์เชิงรุก โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาได้รับรายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับว่ามีการจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องกว่า สามสิบเจ็ด ราย และยังมีการขยายผลต่างๆอีกมากมาย ซึ่งในวันนี้ครับจะมีการประชุมคณะกรรมการอำนวยการป้องกัน และปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะมีการมอบหมายงานให้แต่ละหน่วยงาน ซึ่งเป็นการต่อยอดจากที่ได้ทำไว้อยู่แล้วนะครับสแกมเมอร์ต้องเป็นวาระแห่งภูมิภาคนะครับ หรือวาระของโลกด้วย ประเทศไทยต้องเป็นส่วนหนึ่งและให้ความร่วมมือในการปราบปรามสแกมเมอร์อย่างทุกวิธีทุกรูปแบบ สำหรับนักการเมืองไทยทั้ง เจ็ด คนนะครับ ที่มีรายชื่อเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ อาชญากรรมทางเทคโนโลยีของกัมพูชา ถ้ามีหลักฐานในการอ้างอิง ให้กระทรวงการต่างประเทศนะครับ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปสืบข้อเท็จจริง ถ้ามีรายชื่อต้องดำเนินการตรวจสอบ และหากมีหลักฐานการกระทำผิดที่กฎหมาย จะต้องดำเนินคดีไม่มีข้อยกเว้นครับนอกจากนี้รัฐบาลครับจะดำเนินการอย่างเด็ดขาด และไม่ลังเลที่จะตัดไฟฟ้า และสัญญาณอินเทอร์เน็ตตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา และไทยเมียนมา หากตรวจสอบพบว่ามีการใช้โครงสร้างพื้นฐานของไทย เพื่อกิจกรรมที่ผิดกฎหมายจริงก็จะต้องดำเนินการครับ คุณผู้ฟังครับและทั้งหมดนี้คือรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย สำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการฟังรายการย้อนหลังนะครับ สามารถรับฟังได้ที่ YouTube Podcast กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ วันนี้ผมณัฐพงษ์บุญเลี้ยงและทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินตามที่กระทรวงกลาโหมขอพระราชทานไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดสุวรรณารามราชวรวิหารเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครในวันพฤหัสบดีที่สามสิบตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา สิบสี่นาฬิการ่วมทำบุญได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชนบัญชีออมทรัพย์เลขที่ ศูนย์ สาม เก้า สอง แปด สี่ สอง แปด แปด หก หรือธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนบัญชีออมทรัพย์เลขที่ หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หก สาม เจ็ด ชื่อบัญชีการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกระทรวงกลาโหมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สอง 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 เก้า แปด หนึ่ง สี่